ไม่ยังอะไรยังละบัดนี้แนวกิน
เอาพริก
มี
พริกแตกระเบิด
ล้วนๆเลยติ
ระเบิดมันนั่นพืช
อันนึงแตกแล้วว่าอยู่เพียบัดนี้เหนียวมีมุนอุยปุยไอไป
แตกใส่หัวเข้ากระพองกัน
เมนูทอดพริก อืมโอเค เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกลับไปในพ่อหมดฝากมาทอดยัง ดิ่งปสุธาติ
เราบ่ได้ฝากเราว่าสิเอามาให้เจ้าก็เลยว่าสิทอด
ส่งไปเลยส่งไปเราเลยส่งไปในกลุ่มนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยทอดดูกปลาพะนะ ซี่โครงปลา
ทอดอัน ยังก็ดิกมาจุท่า
ดิ่งปสุธา หรือน้องนางถ่างขา
น้องนางทางขา
เอาเก็บเมี่ยนคอยสิได้เก็บของขึ้นรถ มาได้เวลาแล้วบัดที่นี่พี่น้อง
สำบายดีพี่น้องมากินข้าวมากินข้าวพี่น้อง
ได้เวลาแล้ว เป็นเนี่ยก็ทอด ซี่โครง ซี่โครงปลาเอาเถาเขาคือแห้งทั้งเถอะ
เจอพัดลมมาหันดิ
ข้าวกินข้าวมาบัดนี้พี่น้องไหม ได้เวลาลุยแล้วแต่ว่าบักพริกเป็นไอ้คู่คือเป็นตะวัน
หวานเดี๋ยวพี่
ซี่โครงปลา ของขอบคุณนะครับ พอหักลูกสาวติ
อืม
แซ่บ บักพริกก็แซ่บ น้ำเผ็ด
อันนี้ก็ขอบคุณ
พอหมด
พ่อหมอด น้องนั่งทางขาพนพี่หยุดไว้
แซ่บ เนื้อแซ่บแซ่บ ยิ่งมาพริกเดี๋ยว
พี่ก็แซ่บเด้
ขันฮ้อนเออขันฮ้อนจะกินไรปัญญานั่น ปัญญาแซ่บ
เขาว่าอหยังก็
กินมันแซ่บหรอกมันมันแซ่บ
แซ่บปากแต่ว่าอหยังก็
มันจะแซ่บดาก
เขาลอยไปได้แล้วเนาะ
ไป เครื่องหั่นแบบ
ว่าอัน เป็นว่าแบ่งให้น้ำจังหน่อยนึง
อืม ทั้งหัน เจ็บเศร้า เจ็บตะเวนจะบุมันหกโมง
ฮ้อน
ปลาอย่างเงี้ยมันคือแซ่บแต่สีโค้ง
สวายบ่
หืม
สวายบ่
ทั้งกินทั้งฟังเดี๋ยว กินเลยบ่ได้บ่เปียก
อืมมันสิไอบ่
บ่ละยามมันแซ่บ ท้องห้องบ่ค่อยดีปานใด
ตะกี้ข้อยกินเผ็ดได้อยู่ เอ้ยมันจึงกินเผ็ดได้อยู่เด้พี่น้องแต่เดี๋ยวนี้กินบ่ได้
แต่ว่าเฮ็ดเอง
กรดไหลย้อนล่ะ
แซ่บแซ่บ
มักคักแล้วบักพริก
อืม
อืม
ว่าบ่ออก
เผ็ดอยู่
หึ ไปยาวบ่
จักแล้ว ยาวๆแต่ กระดาษได้เท่าก็จะแผ่น
เจ้าขายบัตรไปพูดหรอก
ผู้ใด
หน้าประตูน่ะ บ้านก็อยู่นี่เฮียนก็อยู่นี่ครัวก็อยู่นี่
มันอยู่ตัว ปีหนึ่งพุ่นเนาะพี่น้อง
ตอนออกบ้านมาก็เสียผ้าบ่หลายเด้ หน้ารถก็บ่ได้หก ไม่จังยังเป็นหยังสิบัด กินมาเถอะ
อืม
โอเค
เอาคันข่อยบ่จังซี่ข่อยจังสิไป จงล่ะพ่อใหญ่
บ่แน่พี่น้อง
กินนี่พอกัน นอนบ่ได้เท่านั้น มันธรรมดาเด้กดไหลย้อน มันเล่นๆเด้ เนาะพี่น้อง นอนบ่ได้บัดเด้ ขึ้นมาคือ พ่อใหญ่หม่ำแล้วเว้า
หมดมันแล้วบ่ยังบ่ถึงแล้วนะ
เราก็เป็นคือกันเนาะ
อ๋อเผ็ด อ๋อเผ็ดพี่น้องเผ็ด ว้า กลาง คือรัวรัวมาจ้ะ
เอา
น้ำดื่มมันอยู่ใน
จักมันหยังเนาะเอ้อ
เย็นหกไหล ก็ต้องเปิดรองเท้าเอาหนีไม่หนี
เออก็สิเอาอันนี้นี่ล่ะ แต่ว่าน้ำอันนี้จางเลย โอ้ย บ่แช่เย็นบ่แซ่บ
น้ำนี้มันจะใส่
น้ำ เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้ แต่อยู่บ้านพ่อเพิ่นย่าเอาให้ บอกเอาอยู่หู
เอาบอกผู้ข่าวออกนะพี่น้อง บอกออกนะบอกออกเนี่ยเอาคลิปนี้ไว้สมีสักวันสันวางสันแต่มาสันบ่เลี้ยวกัน เดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง